ยังไงบ่กลับบ่บ้าน ฮะเสียที่ศักดิ์ นี่ ที่นั่งอยู่นี่บอกเขากลับกันเบิดแล้ว
เออ
แต่มันอยากน้ำแมวมึงบอก
เรามู่ถ่ายอยู่รถบ่กลับเป็นบ่
เออ
แมวเป็นผู้สาเส้นสิกูถามก่อน
ไม่ได้สั่งนะมู่สิกลับบ้าน
แล้วมันเป็นกลับกับกลับทำไม
ก็มาจากการรับข่อย
บอกกลับน้ำมึงดอกมันบอกว่าบ่อยกูกลับน้ำ
บอกไหนมา
นี่บังนี่
บอกเสียกมึงมาให้เราบ่
คอยบอกว่ารถมันเต็มรถมันเต็ม
เต็มเมื่อไหร่บ่ให้กูกลับมึงบ่ต้องบอกอ้อมคอม
รถ
บักเสียกกับบักโคตรนั่งสองคนข้างหลัง
รถเก๋งที่ไหนกันคน
บอกข้างหลังมันมีแต่พาข่อยเขาจะเอาแต่พาออกให้ก็ไปนั่ง
เออ
บอ
เอา
มันบอกว่ามันเต็มรถมันเต็มแล้วจะบอดี้ลงนั่งดอก
บักเสียกมึงบอกแล้วกูไปให้ไปนั่มมีคำบอกได้บ้านนี่ไปบอกพื้นเฮาว่าสิบอกพื้นเฮาว่าเขาบ่อยากให้ไปนั่ม
นี่ สัญญาและสาบาน
มันนี่โอ้ยฝ่าพาตายกูบอกด้วย
โอ้ยมันมาโดนโพดเถอะเบิ้ง
มันพุ่นนี่
อุ้ยบ่จำเป็นต้องสาบานดอกจะได้พากับพามึงตาย
เป็นยังเป็นพาขึ้นจะพาข่อย
ที่
มึงผิดกับบทลาสักคู่หลายอย่างตัว
ว้าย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 
นั่นก็เป็นสีละ
เนาะนั่นก็เป็นทีละบ้านโดนโพดเอา
เอออันนั้นกูเป็นจักซี่ละ
แล้วก็โพสต์ด่ากูไปนี่อุ้ยพอแท้จังน้องชายไม่ให้ไปด้วย
เออ
ยังไงมันลืมมันลืมแล้วมันลืมพระคุณคนที่ปลูก
โอ้ สาธุเด้อพระธรรมซ้ำจังหลับพระเยซู
มันลืมพระคุณ
เว้าแล้วตัว
คริสต์เจ้าเด้อ
มันลืมพระคุณคนที่ปลูกปั้นมันมามัน
เว้า
สาธุเด้
ลืมกูแล้วมันก็ลืมพี่
แล้ว เว้า
อสาธุเด้
มาลองสิ
แล้ว
อสาธุเด้อพระธรรมซ้ำจังหลับพระเยซูคริสต์เจ้าหลับพระแม่กวนอิม
บอกเลย
จงลงมาเป็นพยานให้บอมขาด้วยนะ
มันเกินไปตัวมันเกินไป
มันบ่เกินดอกมันหน่อยเดียวนี้เงินเนี่ย
ละมูทานี่บอกว่าบักเกียกทาอยู่รถบอกไฟที่ไปเรื่องต้องมานั่งหาเจ้าอยู่นะเจ้า
เออ
อาจจะมาถากไว้ยังกับไปทำไม
อยู่นี่ ก็จะไปทำไม
บ่ไป
นั่นเห็นบ่มีคำบอกอีก
บอแม่นดอกความหมายได้รถแล้วได้รถแล้ว
ได้รถแล้ว
รถไหน
เออขี่รถตู้น้ำหัวหน้า
เจ้าจะไปยังไง
มึงหูจักบ่ว่ากูสิไปไส
เจ้าจะไปอุดรเจ้าว่า
กูไปอุดรแต่ว่าเขาจะไปส่งกูลงบขส กูต้อง หัวพองบ่กูต้องได้นั่งรถกลับนั่งรถบขส
เขาจะไปต้องจับบกสเขาจะไปส่งเจ้าบกส
แล้วเดี๋ยวเนี่ย
ผู้ใดจะไปส่งเจ้า
เมื่อกูบอกอยู่บ่
บอกเลยปฏิไปได้ให้
บักว่านา
ผู้ใด
บักว่านา
ขอโทษแต่มาบาบอกหัวหน้าได้ไงฮะ
หัวหน้า หัวหน้ายัง บอกซื้อด้วยหัวหน้ายัง
บักว่านาแพ้
บอกเพี้ย
เออ
เอาเขาก็นั่งรถบัสกับหัวหน้าเพี้ยเขานั่งรถบัสเขาก็มีรถบัสของเขาเขาขับรถบัส
มึงกับไปจะแมันบอกกูสุดทางไปแล้วบักปอบ มันจะไปส่งกูบอกข้อสอ
ผู้ใด
บักโลก
หัวหน้านก
เออ
เราก็ทำถึงแล้วหัวหน้าน่ะเราดี
ถือพอมึงบ่ กูน่ากูถามที่เด็กว่าไปน้ำใดเด้ออายเด้อเจ้าสิไปส่งเจ้าอุดร
ผู้ใด
มึง
ก็เคยบอกว่าไปมันไปได้
แล้วมึงส่งสารมาทางบักเสกมึงว่าจังสี่บักบักเสกว่ารถไปไม่ได้แล้วรถเต็มแล้ว
บักเสียยังไม่ได้คุยกับข่อยเลยมันนั่นไปคุยกับข่อยยามไหนบักเสีย
เนี่ยมันมันนั่งบอกน้ำกูอยู่นี่
ประมาณเปล่าน้ำเล่าตัว แต่คอยรู้ว่ารถเต็มเพราะอย่างเขามีสมอง พอนั่งรถมาน้ำเล่ามันสี่คนหรอไง
เมียน เจ้าผมต้องมีสมอง
เออแต่มันก็บอก
เอ อ
เมียน
จะได้รู้ไว้ไง
รู้รถ
เลขการเดินทางตะกี้มันกูตัวไปน้ำนะ
นี่
เอ้า
สมือนี่เลี้ยมกูละตัว
โมเมนตัว
น่าเห็นมาเด็กน่าเห็นมา
โมเมนโมเมนตัวอัน
บอกว่าบอกเขาเราดู รถเต็มวะข้างหลังมันเต็มวะข้างหลังเต็มวะ
เออ อันคือรถอันอันบอกคือรถน้ำหนักเพราะอย่างเรา
เบ้า
เมา
บ่เต็มรถบ่เต็ม
เมาแม่เมา
อ่ะกูก็อยากนอนรถบัสแหมมัน
นั่น
ที่ที่
เอา
เจ้าว่ามันเปลี่ยนเงินเปลี่ยนค่าน้ำมันเจ้าว่า
เออ
เอา
นี่
บ่ไหวดอกค่า
แม่นมาล่ะ
เออ
น้ำมัน
เอาบัตรกูจิครับกูจิเติมซอยตัว
ก็ไม่ได้ว่าหยังตะกี้เจ้าบอกว่าไง
ถ้าเติมไฟหูบ่ว่าการเติมไฟมือนี่รถมันเต็ม
เออ
เห็นไหม เห็นไหมบางนึงว่าเต็มบางนึงว่าว่าเต็ม เบิ้งเจ้าเบิ้งรถพี่น้องเจ้าเบิ้งเอาเลย นี่บักกีคาเนี่ยมันวัดรถเต็ม
เต็มมันบ่เต็ม
กูเศร้าเอิญน้องเสกแม่มันหรอนะ
มันบ่เต็มครับพี่เอกครับผม
เออบ่เต็มดอกไปได้อยู่
มันไปได้ครับ
มันมารถเต็ม
ที่แรกที่แรกเจ้าบอกว่านึกว่าเจ้าจะไป
แล้วมันมันใจน้องสาวกูไปนั่งเทินหัวมึงตีกูถามนะ
ก็นึกว่าสิไป
อีแหม่มันโตท่อสร้างนี่
นึกว่าเจ้าสิไปผู้เดียวไงก็เลยว่าเออมันไปได้
บอว่าไปผู้เดียวดอกก็จะไปน้ำอีแหม่มลามันมีงานแรง
จะจะไปจังไหน
ฮะ
ไปจังไหน
รถบัส
รถบัส
กับบ่อยไปก็จะนั่งกระโปรงรถก็ได้ว่าเป็นยัง
ตอนนี้ไปฟ้าไปรถมันออกมันติดแต่เดี๋ยวรถเขากลับบ้านสงกรานต์มันรถมันติด
ว่าติด
ติด
บอติดเจอกูเช็คแล้วปะ
ไอ้บอก
บ่เจ้าสิตอนไหน
กูโทษถามพี่น้องกูเบิดทุกคนแล้วว่าเขาบ่ได้มา
เจ้าเป็นไผเจ้าเป็น
เจ้าเป็นเจ้าเจ้าคู่หู
เออเจ้า
เอากูโทษถามพี่น้องกูไหม
เจ้าเป็นกิมมุตูบอก
ผู้ใด
เขาอยู่กรุงเทพเขาว่าเขาจะกลับอุดรเขาว่ากูจะบ่กลับมื้อนี้กูจะกลับหลังสงกรานต์เขาว่า
เป็นยังเขาก็ประกลับ
เขาบ่กลับรถยานรถมันติด
เอา ไอ้พ่อไม่รู้เรื่อง
โอ้ยยังไงเนาะเจ้าไม่รู้เรื่องแล้วนี่
อืม
ว่าไม่ได้เขาไม่ได้ไปกันแล้ว
บ่แม่นหลับบ่แม่นหลับ บ่แม่นหลับบ่แม่นหลับ
บ่แม่นกับบ่แม่นตัว
บ่แม่นแล้ว
ตอนหน้ากล้องนี่บ่โอ้ดีร้อย
มามาอายไปไป
บ่นี้นี้มาว่าน้ำกูบ่
บอกว่าอายอายคืออายครับ
บ่บ่บ่
ไอ้คือไอ้แหละ
อายคืออายนั่นล่ะ
บ่กูไปกูบ่ดอกแปงเอ
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยวผู้อื่นนี่ผู้อื่นนี่ใส่เกือบนี่
ย
เกือบติแพงทำไดเกือบติแพงมาแพงเขาก็ยังเบิ่งใหม่แต่ว่าเกือบผู้นี่แพงแพงแต่อย่างที่เก่าอ่ะเนี่ย
มาเสกดมมึงเนาะเหม็นบ่
อย่ามาบอกเด้อบ่เหม็นเด้อ
ใส่ อุ้ยหอมไป
ไอ้หอมแห้ง
จี
เอ้ย
โอ้ยว่าหอมเถอะ
กูเทผงตูลิ้นดินแต่ซูมือ
แล้วดมเมื่อมึงดมมึงกินจับเกือบ กูหอมมีเดียวเสีย
เดือกเดือก
ไปไป
ไปไปสู้หนีสู้หนี
บอลรถยางเมียรถ
จะไปยังไงบ้าเนี่ย
เอออาจจะไปนั่งรถสายกลับดอก
เอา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 เงินค่าน้ำมันมาลอยนึง
อืม
สองร้อย
เอามามาลอยโอ๊ตโอ๊ตมาขอพี่เอกพี่เอกพี่ดี
บอบอบอกูไปนั่งรถสายกลับ รถรถจอดอยู่ไสล่ะรถจอดอยู่ไสนี่
พี่เอกใจดีพี่เอกครับ
ต้องโอต้องโอตุ่มตุ่ม
นี่นี่บอบอบอเอ้ย
โอ้ยบัดที่ทูบักแจมมานะ
น้องโอ๊ต น้องโอ๊ตน้องโอ๊ตพระเอกโอ๊ตพระเอกโอ๊ต
บอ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 
บัตร บัตรที่ตุ่มบักแจม
ตัดออกจากใจแล้ว
เอาน้องแจมมาน้องแจมมา
น้องจาม
โอ้ยสามารถประทาน
นี่สู้นี่
พอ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 
ไอ้มันไม่ต้องถ่ายแล้วเลิกถ่ายแล้ว
ไป